1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
อ้าวนับไทยสิลูก
นับใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เย่เก่งจังเลย high five ก่อน เย่ อ้าวดีแลนดีแลนดีแลน
There.
ช้างไงอันนี้อะไร
So, okay. Neutral.
คิดช้างสิลูก
Neutral.
ฮักช้างสิลูก bye bye
Bye bye.
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆกัน
Let top.
สวัสดีครับสวยๆโอ้โอ
Top. Uh-oh.
ไปเก็บที่เดิม อ่ะสวัสดีครับสวยๆอีกที สวัสดีสวัสดีครับก่อนลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
Top.
สวัสดีครับก่อน
I top.